การลุ่มน้ำมีอะไร
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นจริงๆว่าแล้ว คำถามคือเนี้ยเรารู้ไหมว่าตอนเนี้ยแต่ละลุ่มน้ำกำลังจะพัฒนาอะไร
เออ
อ่า
ใช่ไหมถ้าเราบอกว่าดูกันเป็นลุ่มน้ำเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีแผนซึ่งมันก็มีมันมีแผนลุ่มน้ำ
เออ เออ
แต่ ไม่มั่นใจมากว่าไม่มีใครมั่นใจว่าตอนนี้มันพัฒนากันตาม
เออเราไม่
เออ
แผนลุ่มน้ำอันเนี้ย
เออเออ
เออ ก็คือเคยตอนเรียกว่างบจะเข้าเนาะก็คุยกับสทนช ประเด็นก็คือว่าสทนชเนี่ยบอกว่าของบประมาณขึ้นไปเนาะของงบประมาณขึ้นไปแต่ว่า สำนักงบเนี่ย ก็ คือจริงๆคือไม่ค่อยอยากว่าสำนักงบนะแต่มันเป็นข้อเท็จจริงว่า
ไม่ก็อธิบายว่ามันคือกระบวนการงบประมาณของประเทศไทยมันก็มีปัญหาอยู่เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
คนจัดสรรงบจริงๆว่าโครงการไหนได้หรือโครงการไหนไม่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่สทนชอีก
เออ ถูกถูก
เป็นสำนักงบประมาณ
อืม
ถูก
อืม
ที่เขารู้เรื่องน้ำเหรอ
เออ
แต่เขาเป็นคนมาพบบอกว่าเพราะว่าเหมือนเอาง่ายแผนบูน้ำเราบอก60,000ใช่ไหม
เออ
แต่สทนชเนี่ยเสนอสำนักงบเนี่ยไปประมาณ120,000
เออ
ไม่แต่สำนักงบก็อาจจะบอกว่าก็เกณฑ์หรือว่าระเบียบอะไรเนี่ยคุณขอมาไม่ถูกต้องอาจจะต้องกำหนดเกณฑ์
ใช่ คือปัญหา
หรือแบบฟอร์มอะไรพวกเนี้ยคุณทำถูกต้องคุณก็ได้ผ่านเพราะว่าหน้าที่การผ่านงบอยู่ที่สภาไม่เกี่ยวกับสำนักงบสำนักงบคัดกรองให้ส่วนหนึ่ง
เออ โอ้ย สำ คือสำนักงบเนี่ยแหละค่ะก็คือเอาจริงๆนะคือเราอะอยากให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยมีความกล้าหาญในการที่จะสั่งเพราะว่าคือแน่นอนว่าสำนักงบอะเขาที่เขามามีหน้าที่อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่าฝ่ายการเมืองอะสั่งมาถูกป่ะปัญหาคือว่าอะสทนชเรียงลำดับโครงการมาให้และ1 ถึง 100ว่าอยากจะทำอะไรเนาะในแต่ละลุ่มน้ำแต่ว่าสำนักงบบอกว่า
อืม
เออไปทำมาอีก100รายการได้ไหมอย่างเงี้ย แล้วเขาก็อนุมัติใน100รายการที่เป็น priority อันดับหนึ่งบ้าง แล้วก็ priority เออสำรองบ้าง
สำรอง
ซึ่งสทนชเนี่ยก็มาบ่นว่า
เพราะอะไร
คือเออทำไมถึงอนุมัติแบบนี้ เพราะว่าพออนุมัติแบบนี้มันทำให้ฟันหลอแล้วลุ่มน้ำเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ทั้งลุ่มอยู่ดีนึกออกปะแล้วก็คือแต่คือปัญหาเนี่ยอ่ะ
อ่า
แก้ตัวแทนสำนักงบเขาก็จะบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่มันเรียกว่าอะไรนะมันเตรียมพื้นที่ไม่พร้อมมันไม่ได้ไปขออนุญาตเอาไว้ก่อนแล้วก็การก่อสร้างเนี่ยมันไม่พร้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบข้ออ้างแบบเนาะ
อืมอืม
ของแต่ละหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยไป
อ๋อ
ซึ่ง
รู้ละมันก็จะมีเกณฑ์ไงสมมติสทนชบอกว่าจะทำลุ่มน้ำ อ่าสมมติบอกทำพะเยา
เออ
อ่ะแต่ถ้าไม่ได้ขอกรมเจ้าท่าไม่ได้ขอนั่นใบอนุญาตไม่ได้แนบมากับคำขอ
เออ เออเออ
ตกแล้วนะโครงการนี้ตกละ
ใช่ใช่แล้วคือบางหน่วยงานอ่ะก็
เออ
พูดจริงๆคือกูงงเหมือนกันว่าทำไมไม่คุยกันเออ
ขอไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำ
ใช่
ใบอนุญาตมาทีหลัง
สำนักงบเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีใบอนุญาตใช้พื้นที่เนี่ยกูไม่อนุมัติงบให้แต่ป่าไม้บอกว่าก็ถ้ามึงไม่ได้งบจากสำนักงบอ่ะกูก็ไม่ให้มึงทำในพื้นที่กู
อืม
อันนี้คือความที่แบบเอาเราทำไมมึงไม่คุยกัน
อ่า อืม
แล้วถ้าหน่วยงานคุยกันไม่ได้มันต้องทำงานข้ามหน่วยงานแล้วถ้ารัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้อยู่ไหนอันนี้คือปัญหานึกออกปะแล้ว คือ ตอนนี้เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยท่านภูมิธรรมบอกว่าอะไรคือแบบว่าอย่าถามเรื่องอื่นตอนนี้เนี่ยโฟกัสเรื่องน้ำ
อืม
อ่ะเดี๋ยวกูจะดูนะว่า งบปี69เนี่ยที่มันจะเข้าปีหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นมาเป็นเหมือนเดิมไหมอนุมัติแบบฟันหลอแบบนี้แล้วหน่วยงานก็ไม่คุยกันแบบนี้อีกอะนึกออกปะคือถ้าคุณบอกว่าคุณ
อืม อืม
priority อะแปลว่าปีหน้ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเดี๋ยวจะแบบจับตาดู
เอ๊ะ แต่ในสทนชเนี่ยคณะกรรมการที่อยู่ในเนี้ยก็มีหลายๆกระทรวงนะ
อ่าอ่า
เออถ้าบอกว่าเออขออนุญาตไม่ได้หรือกรมป่าไม้ตอบไม่ได้เนี่ยจริงๆไม่น่านะเออเขาจะตอบเราแบบนี้ได้ไงในเมื่อเจ้ากระทรวงเขาก็เป็นคณะกรรมการในสทนช
เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าอะไรนะ อืม เออ เนี่ยมันแปลกไหมคือนั่งอยู่แบบเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันด้วยนะแต่
เออ เป็นที่สังเกตของพวกเราแล้วกันเออ
เออแต่ว่าเป็นไรไม่คุยกันนะ
อืม
แล้วถ้าคนพวกเนี้ยเนาะ
อยู่คนละทีมกันหรือเปล่า
ไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ว่าคือแน่นอนพอการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันมีเรียกว่าอะไรนะมันมี
เออ
priority อันดับหนึ่งเนาะที่หน่วยงานที่เป็นคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็
อืม
แบบสามารถจัดสรรแบบโครงการมาได้แบบ priority อันดับหนึ่งอะแทนที่จะไปอนุมัติอันนี้ใช่ไหมไปอนุมัติ
อืมอืม
priority อันดับสองมันก็เลยเป็นคำถามว่ามันเกิดกระบวนการอะไรขึ้นในสำนักงบที่มันไม่ได้ที่ priority อันดับหนึ่งเนี่ยมันเพราะว่ามันมีคนที่มีบารมีหรือมีอำนาจภายในที่คอยไปืจิ้มได้หรือเปล่าว่า
อ ม ว่าลงจังหวัดไหนลงลุ่มน้ำไหน
เออว่า อ่ารัฐมนตรีอยู่จังหวัดไหนคะ
อ่า
เออลุ่มน้ำไหนบ้านรัฐมนตรีคะอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือว่าคือมันก็เป็นคำถามของเราอะนะ
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
ซึ่งอ่ะพอไปถามเขาเขาจะบอกว่าโอเค มันมีข้ออยู่นะคะไครทีเรียหนึ่งสองสามแต่คือ ใช่เหรอเออใช่เหรอกระบวนการทุกวันเนี้ย
อืม ใช่แล้วก็การอุทธรณ์งบที่สำนักงบเนี่ยก็ต้องบอกว่าวุ่นวายแล้วก็ทำยากมากนะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้เราก็ได้ยินเสียงสะท้อนจากท้องถิ่นมาว่าแบบโอ้ยถ้าให้อุทธรณ์รอขอปีหน้าดีกว่าครับอย่างเงี้ยก็เจอบ่อย นะคะก็ เนาะก็ถ้าปรับปรุงแก้ไขเรื่องนี้ได้คิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม มันเห็นมาหลายสิบปีละเออ
ใช่ใช่ใช่ แล้ว แล้วคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานเนี่ยคืออ่ะฝ่ายการเมืองเนี่ยเปลี่ยนเรื่อยๆนะทุก4 ปีแต่ว่าหน่วยงานราชการเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เออแต่ละกรมกองอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคนที่จมจ่อมกับเรื่องนั้นแล้วก็เป็นแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สุดแต่ว่าคือปัญหาก็คือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเออเหล่าอธิบดีหรือเหล่าข้าราชการเนี่ยจะสามารถแบบ
อืม
feedback หรือว่า voice สิ่งเหล่านี้ไปที่ฝ่ายการเมืองได้มากขนาดไหน เพราะว่าคือ พูดจริงนะวัฒนธรรมแบบ ประเทศเราอ่ะมันก็คือแบบราชการก็ต้องแบบยังไงนะกับรัฐมนตรีก็ต้องแบบ
ใช่ครับพี่
เออดีค่ะได้ค่ะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้
อืม
อืม มีอะไรเสริมไหมคะวรภพ
แล้วมันเป็นประเด็นยังไงนะ
มันเป็นประเด็นว่าไม่คือบางหน่วยงานเนี่ยอธิบดีอ่ะก็ข่มรัฐมนตรีใช่ป่ะแต่ว่าบางหน่วยงานเนี่ยก็คือหงอไปเลยแบบว่าไม่กล้าที่แบบว่าจะเสนออะไรเลย
อือฮึ
ไอ้กำลังพูดว่าที่สำนักงบต้องให้เป็นฟันหลอมาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างเช่นแบบอย่างที่เราเห็นนะงบการจัดการเรื่องน้ำเนี่ยมันไปปูดบางจังหวัดที่ภาคเหนือ
เออ เออ เออใช่
คำถามคือเอาแล้วต้นน้ำตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยความสำคัญมันต่างกันยังไงอย่างน้ำปิงกับน้ำ
อืม
เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ คืออย่างที่บอกปัญหามันคือที่เราวันนี้ไอเขาก็มีแถลงใน
อืม
รายงานกรรมาธิการใช่ไหม
อืม
ที่เราก็พูดมาหลายครั้งคือ
อืม
top down budgeting คือ
อืม
อืม
ชื่อมันอาจจะ top down มันจะดูนี่นะแต่ว่ามันคือการจัดสรรงบแบบยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์คือ
ใช่
สำนักงบเนี่ยคือรัฐบาลใหญ่เนี่ยฝ่ายบริหารเนี่ยตั้งเป้าหมายและก็กรอบงบประมาณให้
อืม
อืม
แต่คนหน่วยงานที่รับผิดชอบหน้างานนั้นอ่ะเป็นคนจัดสรร
อืม
อืม
โครงการความสำคัญ
อืม
ว่าด้วยงบประมาณ100 บาทเนี่ยจะให้โครงการอะไร
เออ
ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นคนจัดสรรงบประมาณตามแผนของเขาดังนั้นมันจะไม่มีฟันหลออย่างที่บอกแต่ปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าหน่วยงานต้องเสนอไป200
อืม อืม อืม
แล้วสำนักงบเป็นคนมาเลือกเหลือ100
เออ
ซึ่งคำถามคือสำนักงบจะรู้ได้
อืม
เชี่ยวชาญเหรอเออ
ยังไงว่า
อืม
ใน100ไหนควรจะได้จาก
เออ
ก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าใครที่ผ่านเกณฑ์คำขอถูกต้องเอกสารครบ
200 ไม่เข้าใจแต่ว่าในความเป็นจริงไอเกณฑ์ที่ตกออกจากเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตนะ
นี่มาจากสำนักงบนะตัวแทน
ไม่ ได้เยอะ
เออเออสำนักงบ
สำนักงบ
<laughs> ดีเป็นแทนสำนักงบเออ
ใช่ไม่คือต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะ
อืม
คือส่วนใหญ่ที่เสนอไป200มันก็จะได้ขออนุญาตหมดแล้ว
เออ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาไม่ยื่นหรอกคือเขาก็
อืม
เออ
อืมอืมอืม
รู้
เออ
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นหน่วยราชการนะเขาก็จะมีความเข้าใจอยู่แล้วแต่
อืม
อืม
ถ้าเป็นระดับท้องถิ่นเนี่ยอาจจะมีอย่างนี้เพราะว่า
หลุดไปบ้างอ่า
มันเป็นเรื่องใหม่เขาเ
อ่า
อืม
พราะว่ามันเพิ่งมายื่นตรงสำนักงบแต่ถ้าเป็นสทนชเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
แต่ว่าเขาก็ยื่นไปอย่างที่บอกว่า200คือเขาจะเรียกว่า Y1 Y2
อืม
อ่า
Y1 เนี่ยคืออยู่ในกรอบเขาก็อยากได้อันนี้แต่สำนักงบบอกว่าผมให้ Y2 ด้วย
เออ
ด้วยเหตุอะไรเนี่ยไม่รู้
ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เออ
มีการวิ่งเต้นหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้
อืม
เออ
นะอันนี้แหละก็เป็นประเด็นว่าใครมี
อืม
power ใครมือใครยาวสาวได้สาวเนี่ย
อืม
อืม
มันเกิดก็เลยเกิดขึ้นจากตรงนี้แต่ถามว่าให้สทนชตัดสินใจจะไปลงบ้านรัฐมนตรีหมดไหมอันนี้ก็ต้องอธิบายก่อน
เออ
ว่าถ้าให้สำนักงบเป็นคนตัดสินใจก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ลงบ้านรัฐมนตรี
ใช่ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมแต่ที่แน่นอนอย่างหนึ่งแน่นอนคือสำนักงบกับสทนชใครจะรู้เรื่องน้ำดีกว่ากัน
อืม
เออ
อืม
เออ
มันต้องคุยอย่างนี้ก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าคนที่รับผิดชอบตัดสินใจ
อืม อืม
รู้เรื่องดีตรงนี้เขาก็ควรจะเป็นคนได้จัดสรรงบประมาณ
อ่า
แล้วถ้าว่ามันดีไม่ดีใช้เงินไม่มีประสิทธิภาพอะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องที่สำนักงบต้องอธิบายแล้วว่าเอ้ยนโยบายบริหารน้ำแบบที่คุณทำอยู่เนี่ย
อืม
มัน work ไม่ work
อืม
มันคุ้มไม่คุ้มอันเนี้ยสำนักงบ
อืม ก็เป็นหน้าที่ที่สทนชต้องมาสื่อสารกับสภาว่าเพราะเหตุใดถึงไปจัดการ
feedback ไปได้
ใช่
ลุ่มน้ำนี้ก่อน
ใช่ แล้วคนที่ นอกจากว่าไอ้เรื่อง top down budgeting อ่ะให้คนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการจัดสรรงบประมาณจริงๆเป็นคนจัดแล้วอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคือความรับผิดรับชอบคืออย่างเงี้ยขอมาเนาะ200แล้วพอสำนักงบอนุมัติมา100โดยที่มันเป็นฟันหลอแต่ละลุ่มน้ำอ่ะถามว่าใครคือคนรับผิดชอบเรื่องนี้ นึกออกปะสทนชบอกก็กูขอแล้วอ่ะกูเรียงลำดับให้แล้วด้วยแต่คือสำนักงบก็บอกว่าเอ้าก็มึงทำมาก็มึงขอมา200ก็แบบว่าอันไหนพร้อมกูก็จิ้มอันนั้นอันเนี้ยคือความรับผิดรับชอบมันไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยคือใครต้องรับผิดรับชอบเรื่องนี้แต่ถ้าให้สทนชอ่ะจัดเลย100แล้วก็อนุมัติตามนี้รอบหน้าถ้าทำพลาดก็ได้บอกเลยเนี่ยสทนชคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้คุณทำมากี่ปีแล้ว
อืมอืม อืม
ทำไมคุณถึงแบบทำแล้วคือมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าทำแล้วประสิทธิภาพมันไม่ดีขึ้นแต่ทุกวันนี้เนี่ยทำให้เรียกว่าอะไรกระบวนการแบบนี้มันทำให้ความรับผิดรับชอบมันไม่ชัดเจนเออ
อืมอืม อืม ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าพองบมันฟันหลอมันก็ส่งผลต่อในพื้นที่ว่าแทนที่เราจะบริหารจัดการน้ำได้ดีใช่ไหมคะกลายเป็นว่าปิดตรงนี้
ใช่ อืม
เรากะว่ามีพื้นที่รับน้ำอยู่ข้างล่างตรงนู้นนะ
อืมอืม
กลายเป็นอ้าวไม่ได้ไปท่วมตรงนู้นเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยไม่ได้ทำมันหายไป
เออ เออ
สุดท้ายรัฐบาลกลางคุณก็ต้องมาจ่ายเงินเยียวยาบำรุงฟื้นฟูอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ใช่
มันก็จะวนไม่จบไม่สิ้นกับการแก้ปัญหาเรื่องน้ำ
อืม
อืม
ก็วันนี้คงเรื่องน้ำเนี่ยประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับกลับบินกลับแล้วมีแผนทำอะไรต่อบ้าง
กลับลำปางใช่ ก็พรุ่งนี้ลงไปที่อำเภอเถินค่ะก็ จริงๆก็ประสานกับทางอำเภอไปนะหน้างานทีมงานนี้เนี่ยก็ไปมอบของมอบอะไรแล้วก็ไปดูไปให้กำลังใจมิ้งเองก็คงเข้าไปดูอะไรที่ขาดเหลือก็
อืม อืม
ประสานให้ค่ะแล้วก็คงลงไปดูถึงการบริหารจัดการว่าปีหน้าเนี่ยเราสามารถยกระดับได้ยังไงได้บ้างเพราะคิดว่าปีนี้น่าจะยังไม่ใช่ปีสุดท้าย
อืม อืมอืม อ่า
เออแต่ว่าก็ดีใจอย่างหนึ่งนะที่แบบเอ้ยปีที่แล้วไปลงมาดูแล้วแบบ
ท่วมทุกปี
แล้วก็มีการสื่อสารผ่านจังหวัดไปจังหวัดก็มาบรรจุไว้ในแผนงบปี68แล้วก็ปี
อืม
เนี่ยพอเข้างบประมาณปี68ใช่ไหมเดี๋ยวเขาก่อสร้างเขาอะไรเสร็จอย่างน้อยๆเนี่ยมันมีตำบลหนึ่งที่ 3-4 หมู่บ้านเขาจะไม่ท่วมอีกแล้วเพราะว่าได้รับการแก้ไขตรงนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปัญหาตรงไหนที่เราไปเห็นมาแล้วเราสื่อสารผ่านผู้มีอำนาจไปเนี่ยแล้วเขาเล็งเห็นเหมือนกันกับเราแล้วเอาไปจัดสรรงบประมาณลงเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันก็ดีต่อชาวบ้าน
อ่าอ่า อืม มีอะไรอยากฝากไหมคะ
ก็ฝากให้กำลังใจกันนะคะเราอาจจะไม่ได้เชียร์พวกเรานะผู้ชมที่เห็นอาจจะไม่ได้เชียร์ไม่ได้รักไม่ได้อะไรแต่ว่า
อืม อืม
คือต้องบอกความตั้งใจของพวกเราทุกคนไม่มีใครอยากไปเพื่อแบบไปถ่ายรูปไปสร้างภาพอะไรหรอกมันเหนื่อยคุณมันออกบ้านไปตั้งแต่9
เออ เออ
โมงกลับบ้าน 3-4 ทุ่มมันเหนื่อยแต่ถามว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อเราไปเข้าไปช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้น
เออ อืม
ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะประเทศมันจะได้เดินต่อไปได้
อืมอืมอ่าวรภพมีอะไรอยากฝากคนไหมคะ
ครับก็จริงๆจริงๆอัปเดตวาระสภานิดนึง
อ่าโอเค
นะ
อ่า
ได้ก่อนที่จะไป
ก็ก่อนปิดนะครับปกติเราจะอัปเดตก่อนนะจริงๆจริงๆต้องบอกสัปดาห์นี้มีข่าวใหญ่
อ่า
ข่าวหนึ่ง ก็คือพรบสมรสเท่าเทียม
อ่
อ่
นะครับ
า
ประกาศในราชกิจจา
าประกาศ
ราชกิจจาแล้วนะคะ
แล้ว จะพูดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะแต่เป็นก้าวเล็กๆแล้วกัน
เออ เออ
แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับซึ่ง
ใช่
ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็เสียใจนิดหน่อยว่า1ปีที่ผ่านมา
<laughs> ออกได้อันเดียว
เราอาจจะมีกฎหมายใหญ่ๆที่ผ่านมาได้เนี่ยหนึ่งหรือหนึ่งฉบับ
เออ
อืม
นะครับก็จะพอจะมองไม่ดีก็ได้ว่าอย่างน้อยก็มีหนึ่งอัน
อืม
อืม
จะมองไม่ใช่อะไรคือนี่คือ1ปี ที่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ไม่สูญเปล่าหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่น้อยมันก็ออกมาแล้วแล้วก็คิดว่าอีกนะ90วันใช่ไหม
อืมเราก็
อืม
ก็ใช่
จะประกาศใช้ได้ละ
ก็ทำให้เป็นประเทศแรกในเอเชีย
เฮ้ยมันจะไปตรงกับไอ้นี่พอดีเลยหรือเปล่านะวาเลนไทน์ เดี๋ยวนะกันยาตุลาพฤศจิกา
ก่อน วาเลนไทน์
กาธันวา
ธันวาอ๋อใกล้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 ๆปีใหม่เออ
ใช่ก่อนวาเลนไทน์ใช่ก็พูดก็คือวาเลนไทน์ปีหน้า
เออ
จะเป็นปีแรกใช่ไหม
ที่
ที่บุคคลทุกคนสามารถที่รักกันสามารถสมรสกันได้
สมรสกันได้ ใช่โดยที่ไม่ต้องมาดูเพศ
โดยที่ไม่สนว่าเป็นสภาพอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
อืม
น่ายินดี
นะครับอันนี้เรื่องความคืบหน้าที่1นะครับ
อืม
แล้วก็ในวาระสภาจริงๆเมื่อวาน
อีกสองอันที่เดือดเดือดหรือเปล่า
มี 2ร่างแต่ว่า เหมือนถอนไปก็คือกฎหมายไม่ตีเด็กใช่ไหม
เออ อ่า
อ่า
กรรมาธิการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ข้อสรุปแล้วเสนอสภา ก็มี
ขอ
งอแงนิดหน่อย
ขอเออ
สักนิดนึงได้ไหมไม่ตีเด็กเนี่ย
จึกหนึ่งจึกหนึ่ง
คือ อันเดียวนะที่มีอันนึงนะ message หนึ่งนะที่ ทุกพรรคที่จะเรียกว่า อายุมากหน่อยจะพูดเหมือนกันเลยก็คือว่า ทำไมเราต้องมีกฎหมายนี่เนี่ยผมเนี่ยโดนตีโดนด่าโดนแบบเนี่ยพ่อแม่โดนครูใช้ไม้เรียวมาไม้เรียวเนี่ยสร้างผมให้เป็นได้แบบทุกวันนี้
อืม
ให้มาเป็นผมได้ทุกวันนี้ คือนั่งฟังอยู่นะกูแบบว่าลงชื่อทันปะคือกูอยากถามว่า ไอ้ที่พูดว่าไม้เรียวเนี่ยสร้างคนนะคนโดนตีแล้วก็ให้มาเป็นแบบทุกวันเนี้ยไอ้ทุกวันเนี้ยนี่คือดีแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่มันก็มี downside ไงเราต้องพูดถึง downside ว่า
นึกออกไหม เอ อ
ไม้เรียวสร้างคนได้แต่ก็ทำลายคนได
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ที่บอกว่ายืนยันเลยเนี่ยเป็นผมได้แบบทุกวันนี้
้อืม
อันนี้คือดีแล้วเหรอ
ไม่เป็นผมที่ไป2อย่าง
นี่ ไม่แต่ว่าคืออยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นการการันตีก็ได้ว่าเนี่ยยิ่งไม่ควรตีเด็กเลย <laughs> โตมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ผมอธิบายอย่างนี้อย่างที่บอกว่าตอนนั้นก็เคยไลฟ์ไปว่ารักลูกจริงเนี่ย
เออ
อืม
ทำไม่ควรตี
เออ
อืมทำไมอ่ะ
ต่อให้รักลูกจริงนะไม่ควรตี
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะตีแล้วเนี่ยเขาไม่เขามันคือให้เขากลัว
อ่
อืม
แต่ไม่ได้เขาเข้าใจ
า
อืม
อืม
ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรทำสิ่งนี้ ถูกไหม เนี่ยคือการที่คุณให้ลูกเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่การตี
อืม
มันคือการอธิบาย
อืม
ด้วยเหตุและผลด้วยความใจเย็นด้วยความเข้าใจต่างหากอันนี้คือต้องบอกว่าถ้าคุณรักลูกจริงคุณต้องไม่ตี
อืม
อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองคือคุณไม่มีสิทธิ์ตี
เออ
เขาไม่ใช่เจ้า
สิทธิเหนือร่างกายเรื่องกาย
พ่อแม่ ผู้ปกครองไม่ใช่เจ้าของชีวิตของลูก
เออ
อืม
เออ
หรือเจ้าของชีวิตของใครคุณถึงไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเนื้อตัวร่างกายของเขา
เออ เออ
อันนี้มันเป็น2ประเด็นที่เราก็พยายามอธิบายนะ
อืม
ก็คิดว่ามันก็จริงๆก็คาดหวังว่าจะเป็นความคืบหน้าอันหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็มีการถอนไปปรับปรุงนิดหน่อยก็ว่าเดี๋ยวรอว่ากันไป
อืม อืม อ่า
นะครับจริงๆมันก็มีกฎหมายหนึ่งกฎหมายชาติพันธุ์
อ่ารอดู เออ
อ่า
เออ
คุ้มครองชาติพันธุ์ตรงนี้จริงๆก็เป็นกฎหมายสำคัญนะเพราะ
เอากลับ
อืม
มันก็จะเป็นกฎหมายหนึ่งที่
ไปอีก
มันน่าจะเป็นกฎหมายแรกเลยแหละที่รับรอง ว่าเอ้ยประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีแค่คนจะพูดว่า
เผ่าไทยเผ่าเดียว
เผ่าไทย
มันมีหลากหลายชาติพันธุ์ที่อาศัย
เออ ใช่
เออ
อยู่ร่วมกันบนแผ่นดินไทยนี้
พหุวัฒนธรรมอืม
และประกอบกันมาเป็นประเทศไทย
อืม
อืม
อันเนี้ยเราที่ผ่านมาเราไม่เคย มีกฎหมายอะไรที่บัญญัติหรือรองรับแล้วก็ให้มีสิทธิ์ให้เขาได้สามารถแสดงความคิดเห็นว่าแต่ละ ประเด็นต่างๆปัญหาที่เกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นในแต่ละชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรกฎหมายเนี่ยจะ
อืม อืม อืม
อืม
รองรับตรงนั้นมีสภา ชาติพันธุ์หรือว่าชนเผ่าพื้นเมืองอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นคำแสลงหูอะไรก็ว่าไปแต่ว่าใจความมันคือเรื่องนี้แหละว่า
อืม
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 เราไม่ได้มีแค่ ชาติเผ่าเดียว
เออเออ
อืม
มันมีหลายเชื้อชาติประกอบกันอยู่
อืม
บนผืนแผ่นดินนี้
แล้วคือเขาก็เกิดคือเขาก็เกิดในประเทศไทยนั่นแหละแต่ว่าแบบมันก็ยังบางคนมันก็ต้องมาอะไรนะพิสูจน์สิทธิ์หรือว่านู่น
นะครับ
อ่ะ
นี่นั่นต่างๆกฎหมายก็ไม่รับรองเนอะก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่
นี่เผื่อคนที่ฟังอยู่ไม่รู้ประเทศไทยเรามีคนที่อยู่กับคนที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยแล้วกันก็คือเป็นจะเรียกว่าคนชาวเขาหรืออะไรก็แต่ที่อยู่ตามชายแดนเนี่ย
อืม อืม อืม
ที่รอการรับการพิสูจน์สัญชาติว่าเป็นคนไทยเนี่ย500,000
อืม
คนนะ
อ
โหื
ม
เออ
ทำเป็นเล่นไปแล้วคุณมาบอกว่าเขาไม่ใช่คนไทยหรืออะไรไม่ใช่นะจริงๆนี่คือเพราะเขาขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยว่าเขาอยู่เนี่ยอยู่ตามชายแดนเนี่ย
เออ เออ
อืม
คือมันขึ้นเรียบร้อยว่าเนี่ยเขา อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเราอ่ะไปให้สัญชาติเขาล่าช้า
อืม เออ
อืม
คือเหมือนกับว่ากระบวนการของรัฐไทยเนี่ยไม่จริงจังแล้วก็จะในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และให้สัญชาติ
นี่จะให้เร็วขึ้นต้องมีน้ำมันหล่อลื่นหรือเปล่า
เนี่ยแหละแล้วเราก็มีคนกลุ่มนี้อยู่ประมาณ500,000 ราย
เออ
เราถึงต้องมีสัดส่วนชาติพันธุ์นะที่มาเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่มานพหรือว่าพี่เล่าฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อืม
ใช่นั่นก็เป็นวิธีทำงานของพรรคเราว่าเราก็ยืนยันว่ามันก็ต้องมีคนที่มันเป็นตัวแทนแล้วเขาก็จะมีความเข้าใจแล้วเขาก็จะสามารถมาอธิบายได้
อืม อืม อืม
อย่างที่บอกพอมานั่งพอมามีโอกาสเข้ามาในสภาเห็นตัวเลขนี้ก็ตกใจ ซึ่งอันเนี้ยก็เคยอย่างที่บอกตอนนั้นผมเคยถ้าเล่าไปไกลนิดนึงก็คือตอนเรียนวิศวะจุฬาไปเคยเป็นค่ายชาวเขาก็คือเหมือน
อืม
อืม
กับไปสอนเด็กชาวเขา
อืม
ก็จะเข้าใจวันนั้นก็กลับเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการไฟฟ้าอะไรหรอกสิ่งเขาต้องการมากที่สุดคือบัตรประชาชน
เออ สัญชาติ
ขอยากมากนะ
อืม
สสเราที่ทำช่วยในการแบบว่าไปอำนวยความสะดวกหรือไปติดตามอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
ก็คือปังปอนสสตากก็จะอยู่แม่สอดอยู่อะไรอยู่อุ้มผางอะไรเงี้ยที่มีข่าวไปตีว่าโอ๊ยจะให้บัตรประชาชนกับคนพม่า
เออ เออ อืม อืม
คุณขาเขาเป็นชาติพันธุ์ค่ะ
ใช่เป็นคนชาติพันธุ์เกิดในไทยอยู่ในไทย
เออ แบบบางทีเอา fake news ขึ้นไปบนโซเชียลเนี่ย
ใช่ ครับ
โดนแจ้งความแล้วด้วยนะเพราะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นคนไทย
ซึ่ง
เออ
เออ
อย่างที่บอกไงมันขึ้นทะเบียนมหาดไทยเรียบร้อยแล้ว
เอออันเนี้ยอันนี้น่าสงสารมากเออ
คือเขามันกับเราบอกว่ารัฐไทยก็มีการรับรองระดับหนึ่งแล้ว
อืม
เออ
รอแค่พิสูจน์แล้วก็ออกเออ
แต่มันแค่รอเพื่อกระบวนการทางกฎหมายที่ระเบียบซึ่ง
อืม
ที่งบประมาณมันไม่จัดสรรมาให้มหาดไทยเองได้ดำเนินการเพื่อให้เสร็จสิ้นน่ะมันก็
อืม อืม
อืม
เลยคาราคาซังมา 500,000 รายจนวันนี้มีเป็นรุ่นลูกแล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม
นี่คือปัญหาประเทศไทยเผื่อแน่นอนถ้าเราอยู่กันในเมืองเราอาจจะไม่รับทราบปัญหานี้นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่ากฎหมายชาติพันธุ์ที่ถอนออกไปก็เป็นเรื่องผมมองเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
แต่ว่า ใช่ อ่า
อืม
ที่ก็ถ้าผ่านก็เป็นอีกหมุดหมายสำคัญแล้วกัน
อืม
อืม
แล้วก็เออเราอะอยู่ในเมืองเนาะเราอาจจะไม่เห็นปัญหานี้แต่ว่าสสที่อยู่ตามชายแดนหรือว่าเออสสที่แบบว่าอยู่ติดเขาหรือว่ามีชนเผ่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือจะเห็นชัดว่า
เห็นชัด
มันเป็นปัญหากับเขาจริงๆอืม
ใช่ ที่เยอะๆก็จะมีตากใช่ไหมคะมีแม่ฮ่องสอนนะคะแล้วก็จะมีพิษณุโลกเชียงใหม่เองก็มีเยอะลำปางในเขตมินก็ยังมีบ้าง
อืม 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 อืมอืม
ค่ะ
โอเค
ก็วาระสภาประมาณ
ประมาณนี้วันนี้
อืม
นี้เออ
นะครับก็ จริงๆต้องบอกว่าอัปเดตนิดนึง ว่าถ้ามีการพูดคุยกันเขาก็บอกว่าอยากจะให้รายการเราการเมืองเรื่องใกล้ตัวเนี่ยเป็น
เออ
เหมือนกับเชิญสสเป็นรายการว่าประเด็นนี้สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่
อ่
เออเออ
พรรคอยากจะสื่อสารก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเล่ากันฟังนะครับ
า
ใช่ใช่
อืม
แต่ว่า
ก็คือจะมีแขกรับเชิญสับเปลี่ยนเวียนไป
ใช่ใช่
ถูกถูก
อ๋อ
เราเอาสสมาสัมภาษณ์เออ
ปกตินี่เป็นพี่เท้งด้วยแต่ว่าพอพี่เท้งเป็นหัวหน้าพรรคภารกิจอาจจะเยอะขึ้น
อ๋อ
<laughs> นะครับ
<laughs> เมื่อก่อนนั่งคุยกันอยู่สามคนบางอาทิตย์ก็อาจจะแบบว่ามีชวนคนอื่นมาบ้างเอออัปเดตวาระสภาไปอะไรอย่างเงี้ย
สามคน อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็พี่เทงก็ได้ดิบได้ดีแล้วเนาะ
ได้ครับ
อ๋อเหลือเราสามคนนะเออ
เออ เหลือเราเออเหลือเรานั่งอยู่ตรงนี้ก็ว่ากันไป
แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
แชร์ YouTube พรรคด้วย
อืม
เออ
YouTube เป็นช่องใหม่แล้วกัน
มา
สับสไครต์ด้วยเออ
Subscribe ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกัน1พฤหัสทุกวันพฤหัส 1 ทุ่มตรง
เออ
นะครับพยายามเราจะพยายามให้ตรงเวลา นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ไม่เตะสายไฟไปซะก่อน
ไม่ <laughs> แต่สายไฟนี่ช้าไป 15 นาที
เตะสายไฟเนี่ย 10 นาที
นะครับโอเคได้ครับงั้นขอบคุณมิ้งมากครับ
ก็วันนี้เท่านี้นะคะ เจอกันอาทิตย์หน้า1 ทุ่มตรงค่ะ
สวัสดีครับ
อาทิตย์ ใบ้ก่อนได้ไหมแขกรับเชิญอาทิตย์หน้านะคะ จะเป็นลิซ่านะคะ มาสัมภาษณ์วรภพ
อันนี้คือใบ้เหรอ
อันนี้ ลิซ่าเขาเดี๋ยวนี้เขา FC เยอะนะคะรอบที่แล้วเนี่ยโอ้มีคนมารอติดตามดูรอบหน้านะคะก็จะเป็นวางตารางไว้แล้วเป็น
อ่า
คุณพักขมลนะคะรองโฆษกมาสัมภาษณ์คุณวรภพนะคะเรื่องอะไร
กฎหมายแข่งขันการค้า
อ่า
นะครับก็เราอันนี้ก็ฝากชวนด้วยว่าสัปดาห์หน้าวันพุธหน้าจริงๆก็มีเรื่องใหญ่
ใช่ใช่
อืม
ถ้าในสภาก็คือโหวตเรื่องสุราก้าวหน้า
อ่า
อื
เนาะว่าอย่างที่เท่าบอก
ม
เออ
จะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้
จะได้ขึ้นเรือ
เออ
เอาผ่านมาก็พอ
ไหม
เอาค่อยผ่านออกมาให้ปลดล็อกการผูกขาดสุรา
<laughs> เออ
อ่า
ให้กับสินค้าเกษตรไทย
เออ
อืมอืม
SME ไทยสักที
อ่า
อืมอืม
แล้วก็กฎหมายที่2คือพรบแข่งขันการค้า
อ่า
อืม
นะครับก็จะเป็นเรื่องของการต่อ ทลายทุนผูกขาดหนึ่งในชุดนโยบายของเราว่า
อ่า
ถ้าเราเพิ่มอำนาจคณะกรรมการแข่งขันการค้าเนี่ยมันก็คุ้มครองการป้องกันการผูกขาดได้แล้วก็คุ้มครองทั้งผู้บริโภคทั้งรายย่อยได้
อืม อืม
นะครับก็อยากให้ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ ถ้าไม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ